สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับนุ้ยอ้วนจัง Channel อีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆ แต่อร่อยมากเหมือนเดิมนะคะ เป็นเมนูที่ทุกคนสามารถทำได้ เขาเรียกว่าเป็นเมนูที่เอาใจคนชอบกินเครื่องในละกัน เพราะวันนี้เราจะทำผัดเครื่องในไก่พริกสดนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีตัวเครื่องในไก่มีหัวใจ มีกึ๋น มีตับนะคะ
โอ้โห เป็นคนมีความรัก
ใช่ หัวใจนุ้ยก็จะหั่นชิ้นแบบผ่าครึ่งนะคะ ส่วนกึ๋นก็บางๆหน่อย เพราะว่าเขาจะค่อนข้างมีความเหนียวในตัวของเขา ส่วนตับก็ชิ้นใหญ่ได้ประมาณนี้ค่ะ จะได้สุกง่ายแต่อย่าใหญ่มากเกินไปเนาะ แล้วก็ผักที่นุ้ยใช้วันนี้ก็จะมีหอมใหญ่ มีพริกชี้ฟ้าสดเขียวแดงนะคะ แล้วก็พริกขี้หนู กระเทียม ส่วนเครื่องปรุงก็ธรรมดาเลยค่ะ น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลค่ะ ถ้าใครไม่ติดว่า ใส่ผงชูรสได้หรือไม่ได้ก็ใส่นะคะ อร่อยกว่า ไป
เริ่มกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ กระเทียมนะคะ เอาไว้ใส่ตั้งแต่ตอนแรก นี่ ตัวพริกขี้หนูเนี่ยค่ะ ใส่เพื่อเพิ่มรสชาติความเผ็ดเลยนะ ถ้าใครสะดวกโขลกก็โขลกเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้มีรสชาติที่เผ็ดมากขึ้นด้วย แต่อันนี้ขอเป็นหั่นแล้วกันเนาะ แล้วค่อยสับเอา สับแบบหยาบๆนะคะ ไม่ต้องนั่นมาก เพราะว่า กลัวมันจะเผ็ดไป แต่ถ้าคนที่กินเผ็ดได้ก็โขลกได้ยิ่งดีเลยค่ะ ในส่วนของพริกชี้ฟ้านะคะ ให้ทุกคนหั่นแบบบางๆ ยาวๆแบบนี้ อันนี้ง่าย ตัวพริกชี้ฟ้าเนี่ยเขาจะไม่เผ็ดมาก แต่จะช่วยเพิ่มสีสันให้สวยงาม และก็อร่อยมากขึ้นนะคะ หอมใหญ่หั่นแล้วแต่ชอบนะคะ บางคนก็จะคว่ำเพื่อแบบนี้ใช่ไหม แต่หนูอ่ะชอบแบบนี้มันจะทำให้นี่ว่ามันสวยกว่า แล้วก็น่ากินกว่าด้วย ตั้งกระทะนะคะ เติมน้ำมันลงไป
เติมน้ำมันลงไป
ประมาณ1ช้อนโต๊ะ โดยประมาณใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ
แค่กินกระเทียมก็น่ากินแล้ว
หิวอะดิ กระเทียมนะคะ คุณผู้ชม ผัดจนกระเทียมหอมกรอบเหลือง แล้วค่อยใส่เครื่องในลงไป ผัดแบบเบามือนะคะ เพราะตัวตับเนี่ยมันจะค่อนข้างนิ่ม ถ้าไม่งั้นเนี่ยตับอาจจะเละได้ ผัดไปจนตัวเครื่องในนะคะสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทำอย่างอื่น เมื่อสังเกตว่าตัวเครื่องในอะค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ แสดงว่าเขาเริ่มสุกแล้ว ถึงขั้นตอนนี้ให้เราใส่หอมใหญ่ลงไปได้เลย ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ใส่
ใส่เป็นผักอย่างอื่นก็ได้เนาะ
ถ้าเป็นผักอย่างอื่นมันจะแบบโดดเด่นไปอะแต่ตัวหอมใหญ่เนี่ยเขาจะแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็เหี่ยวเขาเหมือนไปเพิ่มแบบกลิ่นด้วยกลิ่นอะนุ้ยก็เลยชอบใส่หอมใหญ่
อืม
แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้านะคะ ลงไปก่อน ตัวพริกสดตัวพริกขี้หนูเนี่ยอย่าเพิ่งใส่เพราะว่าเขาจะทำให้มันมีกลิ่นฉุน โอเค ระหว่างนี้ปรุงรสได้เลยค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะ นุ้ยกะประมาณเอานะ น้ำตาลประมาณ2ช้อนชา น้ำมันหอยประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เติมผงปรุงรสนิดหน่อย
ปลายปลายช้อนแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบ ชอบอร่อยก็ใส่เยอะ
เออ <laughs> โถ
เห็นไหมเริ่มหน้าหม่ำ ถ้าน้ำแห้งให้เติมน้ำได้นะคะ น้ำเปล่าหรือแบบน้ำสต๊อกที่เรามีก็ได้นะ ผัดจนเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วก็ตัวหอมใหญ่ให้แบบเปลี่ยนสีเป็นสีใสๆนะคะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูลงไป ที่เราสับไว้ ถึงขั้นตอนนี้ขอชิมก่อนละกัน ขอชิมก่อนนะคะ จริงๆรสมันเข้มแล้วนะ ผมนุ้ยขอเติมน้ำปลาไปสักแบบ นิดนึง เพราะนุ้ยเป็นคนค่อนข้างที่จะติดเค็ม
นอกจากมันเพิ่มความเค็มแล้วมันจะเพิ่มแบบรสชาติให้มันกลมกล่อมน้ำปลานะ
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ถ้าคนที่ไม่ถนัดเค็มเขาก็อาจจะติดหวาน แต่นุ้ยถนัดทั้งเค็มทั้งหวานไง ก็เลยใส่ทั้งน้ำปลาทั้งน้ำตาล โอเค แค่นี้เองค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เครื่องในไก่ผัดพริกสดนะคะ ทุกคนไปลองทำกันดูทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ ประหยัดด้วย เอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย